สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องน้องภูเงิน family ค่ะ โอ้ภูเงินกินอ้อย ภูเงินได้กินอ้อยหวานหวาน วันนี้อยู่ด้วยกัน3สาว1หนุ่มนะคะ โอ้โห พร้อมหน้าพร้อมตากันเลย อันนี้ก็จะเป็นเชือกแรกก็จะเป็นใบเฟิร์นน้องภูเงินนะคะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นน้องน้ำฝนนะคะ สุดท้ายฝั่งนู้นก็จะเป็น ป้าบุญศรีนะคะ เปลี่ยนที่ผูกชั่วคราว โอ้โห วันนี้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเลย พี่กรณ์ก็จะเก็บมูลฝั่งนี้นะคะ เก็บมูลน้องภูเงินกับแม่ใบเฟิร์น แน่ๆทักทายเร็วทักทายเร็ว โอ้เล่นแล้วเล่นแล้ว โอ้ดูน้องภูทำ ถูถูถู นี่กินอ้อยกินอ้อย พี่น้ำฝนไม่ทักทายน้องเลย พี่น้ำฝนกินอย่างเดียว น้ำฝนจะอยู่ติดจะมากจะอันนี้กับป้านะคะ จะคุ้นเคยกับป้ามากกว่า เพราะว่าป้าไม่ค่อย รุนแรงเหมือนแม่ใบเฟิร์น ถ้าเป็นแม่ใบเฟิร์นก็จะรุนแรงหน่อย น้องภูนี่ทิ้งช่วงผูกขามานานแล้วนะคะ แบบไม่ได้ผูกขามานานมาก โอ้โห สนุกไหมโอ้โห โอ้ย ตูดขาวแล้วลูก <laughs> ตูดขาวแล้วครับภูเงิน อยากนอนนะนี่ อาบน้ำมาใหม่ๆก็จะคัน อันนี้แต่ก่อนนี้แบบใบเฟิร์นผูกอยู่ตรงนี้นะคะ ตั้งแต่ตอนที่แบบว่าท้อง น้องภู แต่ก่อนนี้ที่เป็นที่ประจำของ ใบเฟิร์นแล้วก็เป็นที่ของบุญศรีส่วนน้ำฝนแต่ก่อนนี้ผูกอยู่เสาต้นนี้นะคะ เสาต้นนี้ ไม่งั้นก็จะเป็นเสาต้นนู้นนะคะ นี่นะคะ มาอยู่ในโรงนี้ <laughs> เอาแม่มาผูกไว้ชั่วคราวนะคะ ที่ควรทำความสะอาดบ้านน้องภูเสร็จก็จะเอาเข้าไปบ้านน้องภูเหมือนเดิม โอ้โห สนุกไหมภูเงินโอ้โห สนุกมากเลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำอะไรแบบนั้นนะ หมูน้อยทำอะไรหมูน้อย โอ้ยกว่าจะลุกขึ้นได้ไอเด็กอ้วนนะได้อ้อยแล้วนะคะ โอ้โหเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว เพิ่มน้ำหวานหน่อยครับ ไม่ได้เอายาวิตามินซีมาให้น้ำฝนกินพี่ควาน วายช้างตูดขาวแล้วนี่ เด็กอ้วนตูดขาวแล้ว พากันยืนกินอ้อย อย่างสบายใจเลย พี่น้ำฝน มาเล่นกับผมหน่อยครับ โหดูเคี้ยวอ้อยเคี้ยวอ้อย <laughs> เคี้ยวกินแต่น้ำ โอ้จะเอาลำใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ดูวิธีนะคะ เอาไม่ได้อ่ะโอ้ มันไม่หักให้หนูอ่ะ เอาหักหักก่อนเร็วหักก่อน โอ้โอ้ไม่หัก อ้อยไม่ก็โอ้หักแล้ว เอ๊ะเก่งจังเลย วิธีกินอ้อยของน้องภูเงิน จะใช้แบบเท้าช่วย แต่แม่ก็จะกินใบแห้งๆ ส่วนลูกก็จะกินต้นเลยครับ ภูเงินสวัสดีครับสวัสดีครับเร็วภูเงิน อ้าวกินเปลี่ยนกินลำนู้นมากินลำนี้โอ้โหความสุข ความสุขน้องภูเงิน ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพายภูเงิน family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ